หลินหยู ช่วยฉันด้วย ฉันแค่หลงผิดและทำไปเพราะความโลภเท่านั้น โอ้ งั้นเหรอ แต่เท่าที่ฉันเห็น คือคิดจะฆ่าเพื่อนเพื่อปิดปากนะ นั่นเป็นคำสั่งของหยางเฟิงนะ ฉันเองก็ทำไปเพื่อความอยู่รอด แต่ว่าในอนาคตฉันจะไม่ทำมันอีกแล้ว หลินหยูได้โปรดให้โอกาสฉันเถอะนะ อีกสักครั้งหนึ่งก็ได้ ก่อนหน้านี้หยางเฟิงพาฉันมาที่นี่และให้ฉันกินยาวิวัฒนาการ ไม่เลว เธอยังมีประโยชน์อยู่บ้างงั้นสินะ แสดงว่าเธอเคยเห็นยานั่นมาก่อนงั้นสินะ ตามฉันมาซะ มีอะไรอยู่หลังประตู มันคือห้องทดลองยา นี่ไม่ใช่ประตูธรรมดาแต่มันสร้างขึ้นมาจากวัสดุหยิน ถ้าหากว่าไม่มีกุญแจล่ะก็ก็เปิดไม่ได้ โอ๊ะ เดินเข้าไปซะ เมื่อสามวันก่อนหยางเฟิงเตรียมยาลับให้ฉันที่นี่ เธอเองก็น่าจะรู้ดี คนแบบหยางเฟิง การวิจัยที่ซับซ้อนนี้ไม่ใช่สิ่งที่หยางเฟิงจะทำได้แน่นอน คุณพูดถูก ฉันก็ไม่เชื่อหรอกว่าหยางเฟิงมันจะผลิตยานั้นขึ้นมาด้วยตัวเอง มีห้องลับซ่อนอยู่ตรงนี้และหยางเฟิงก็เอายาออกมาจากในห้องนั้น จี้หยกมีปฏิกิริยารุนแรงมากขึ้นเรื่อยๆ ข้างล่างนี้จะต้องเป็นโรงงานยาลับของหยางเฟิงแน่นอน ไปกัน ช ช่วยด้วย ช่วยฉันด้วย ฉันไม่อยากตาย ฉันยังอยากมีชีวิตอยู่ ที่นี่มันคืออะไรกันเนี่ย คนพวกนี้ก็คือผู้คุมผีที่ได้รับยาวิวัฒนาการนั่นเหมือนเธอยังไงล่ะ ถ้าเธอติดตามหยางเฟิงต่อไปเธอก็จะอยู่ในสภาพนี้เหมือนกัน เรื่องจริงเหรอเนี่ย อ้า นั่นมันอะไรกันอะ นั่นคือวัสดุที่ใช้ผลิตยา กลิ่นหอมจัง ฉันอยากกิน ติงเหลียงช่วยดูทีว่านั่นคืออะไร มันคือต้นไม้ผีที่มีชีวิตงั้นเหรอ ใช่แล้วนายท่าน และอาหารของมันคือเลือดผีหรือเลือดผู้ควบคุมผี และผลที่ออกมาจะมีความสามารถกระตุ้นพลังหยินรุนแรงซึ่งผลจะคงอยู่หลายวัน แต่ว่าผลข้างเคียงของมันก็คือการเสพติดอาจทำให้ผู้ใช้เสียสติหรือเสียชีวิต ฉันเข้าใจแล้ว เจ้านี่เองงั้นสินะที่เป็นจุดประสงค์ที่แท้จริงของหยางเฟิงและตระกูลคัลแลน การสร้างวัฏจักรชั่วร้ายที่สามารถดำเนินการต่อไปได้ด้วยตัวเอง สร้างผู้ควบคุมผีจำนวนมาก ขายยาต้องห้าม ผลิตยาต้องห้าม จับผู้ควบคุมผีมา หยางเฟิงและพวกตระกูลคัลแลนไม่เพียงแต่จะได้กำไรมหาศาล แต่ยังทำให้ประเทศของเราอ่อนแอลงได้อีกด้วย เกมสยองขวัญเป็นที่รู้จักกันไปทั่วโลก กฎหมายต่างๆที่มีอยู่ปรับตัวไม่ทันทำให้เกิดช่องโหว่ต่างๆมากมาย ยิ่งช่วงหลังๆเช่นกลุ่มผู้เล่นชุดที่หก มีผู้เล่นใหม่ๆเพิ่มขึ้นจำนวนมาก และคนพวกนั้นก็แทบจะไม่รู้เรื่องอะไร พวกมันวางแผนจะใช้ชื่อของฉันเพื่อรวบรวมคนจำนวนมาก และอ้างว่ามาฝึกในค่าย หลังเกมสยองขวัญเริ่มขึ้นในสัปดาห์หน้า พวกมันจะเริ่มโจมตีทุกคนในค่ายฝึก และใช้ข้ออ้างว่าการตายในเกมเท่านี้ก็สามารถปิดปกปิดเรื่องราวทุกอย่างได้อย่างสมบูรณ์แบบ นี่คือความจริงของยาที่เธอกินเข้าไปยังไงล่ะ ลินยู ที่ศูนย์หมายเลขเก้ามันมียาแก้พิษไหม ฉันไม่อยากเป็นเหมือนกับพวกคนที่นี่ สวัสดีไปเอล เราเตรียมการทุกอย่างเอาไว้พร้อมแล้วค่ะ เสี่ยวเหมิงรายงานมาหาเราเมื่อกี้ว่าเขาได้ติดต่อไปหาตระกูลคัลแลนแล้ว หวังว่าคุณจะจัดการทุกอย่างโดยเร็ว ขออภัยนะคะ เสียงมันอาจจะไม่ดีเพราะแอดหาว เอาล่ะ มาเริ่มกันเลย สิ่งชั่วร้ายแบบนี้มันไม่สมควรจะมาอยู่บนโลก คุณบอกว่าหัวหน้าของคุณคือเคนอย่างนั้นเหรอ เขาไม่ได้ตายภายในเกมแต่ถูกพาตัวมายังจีนถูกต้องไหม เขาต้องการให้คุณแจ้งข่าวอะไรกัน คือว่าเขา ฉันหวังว่าจักรพรรดิเฟิงตู่จะลงมือแล้วนะ แย่แล้วครับพี่หยาง โวยวายอะไรกัน พวกแกไม่เห็นเหรอว่าเรากำลังคุยเรื่องสำคัญกันอยู่น่ะ พี่หยางลองดูในฟอรัมสิ ฟอรัมได้อัปเดตช่วงถ่ายทอดสด แขกคนแรกของพวกเราก็คือจักรพรรดิหยางเฟิง การถ่ายทอดสดจะเริ่มในอีกหนึ่งชั่วโมง นับตั้งแต่การถ่าย นับตั้งแต่การทดสอบผู้เล่นชุดที่หกได้เริ่มต้นขึ้น ฟอรัมก็ได้เตรียมการอัปเดตฟังก์ชันใหม่เพื่อที่จะถ่ายทอดสดและตอบข้อสงสัยต่างๆของทุกท่าน แอทจักรพรรดิเฟิงตู่จะมาเป็นแขกรับเชิญคนแรกของการถ่ายทอดสดนี้ เพื่อแบ่งปันประสบการณ์ของเราในเกมสยองขวัญ การถ่ายทอดสดจะเริ่มขึ้นในอีกหนึ่งชั่วโมงหลังจากนี้ ใครที่สนใจกดติดตามการถ่ายทอดสดครั้งนี้เอาไว้ได้เลย ขอบคุณคุณไป๋เย่ว์สำหรับคำเชิญ ฉันรู้สึกเป็นเกียรติและตื่นเต้นมาก ไว้พบกันในการถ่ายทอดสดนะทุกคน อะไรวะเนี่ย